กันโตน่าล่าข่าวแมนยูเวนตุส
เออครับคือ
ฮะ
ผสมกัน
อ๋อ
ส่งกันไปเลย
นี่ไงมีคนถามมาว่าทำไมถึงต้องใส่เสื้อยูเว่
นี่แหละเพราะมันข่าวนี้
ว่าวันนี้มันมีข่าวเชื่อมโยงกับโหหลายคนเลย
ใช่โดยเฉพาะกับแมนยูนะครับเชื่อมโยงกับสามนักเตะเลยทีเดียวกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีชื่อดังเลยนะครับรายงานบอกว่ายูเวนตุสแอบจ้องฉกสามแข้ง
ครับ ครับ
จะบอกว่า senior ก็ก็ได้นะสามแข้งอายุเยอะของแมนยูนะครับซึ่งรวมตัวกันเนี่ยมีดาบิด
อืม
เด เค อาร์ มีเอริกไบยี่แล้วก็เนมันยามาติช
ครับ
อืม
ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยพร้อมจ้องฉกไปเลยทีเดียว
อ๋อคือเป็นนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา
ครับ
ถูกต้องคือ เด เค อาร์ กับไบยี่เนี่ยสองคนนี้สัญญาหมดปีหน้ามาติชก็หมดปีหน้าแต่ว่ามีออปชั่นขยายสัญญาหนึ่งปี
อ่
อืม
นะครับก็เลยเป็นที่ต้องต้องการของทีมจอมเซนฟรีอย่างยูเวน
า
โอ้โห
ตุสนั่นเอง
ครับรา
ก็
ราชาแห่งการเซ็นฟรี
คือกรณีของเนมันยามาติชเนี่ยเราไม่ทราบ
ใช่
detail เนาะว่ามันเป็นการบังคับขยายสัญญาหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบความยินยอมพร้อมกันทั้งสองฝ่ายแบบเนี้ยถ้าเกิดเนมันยามาติชเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาขึ้นมา
อืม อืม
เท่ากับว่าเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ ยูเวนตุสสามารถมาเจรจาเซ็นล่วงหน้าได้
ใช่
ถูกต้อง
อืม
นะแต่ปกติเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ ต้องตกลงกันก่อนมั้งสองฝ่าย
มันเคยมีเคส
ใช่
ของ เด เค อาร์
คือบังคับต่อเลย
บังคับต่อเลยตอนรอบที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับซึ่งถ้าเรามองมองเจาะไปเป็นสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ย
อืม
เด เค อาร์ ก็แน่นอนว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับยูเว่มานานมาก
อืม
อ่า
จะไปเป็นเป็นโกมือหนึ่งของที่นั่นแล้วก็
อืม
ยังรอดูผลงานของสโมสรอยู่ยังไม่ยอมต่อสัญญากับแมนยูต่อไป
อ่าแล้วอย่าลืมว่าเอเย่นต์ของ เด เค อาร์ เนี่ยคนเดียวกับเอเย่นต์ของโรนัลโด
จอร์จเมนเดส
อืมใช่
อืมมันมีความเป็นไปได้นะ
นะครับส่วนเอริกไบยี่ก็อาการบาดเจ็บยาวมารบกวนหลุดตำแหน่งจากการเป็นตัวจริงแล้วให้กับแม็กควายและก็ลินเดเลิฟ
อืม
อ่า
อืม
นะครับส่วนมาติชก็ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งไปเก็บตัวกับทีมชาติเซอร์เบียแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็บอกว่า
ครับ
ว่า
ไม่ค่อยพอใจกับการตัดสินใจในการจัดทัพของโซชาเท่าไหร่
โอ
เพราะว่าตัวเองโดน drop มาตลอด
้
อืมอืม
ถูกต้อง
เพิ่งจะได้ลงมาเปลี่ยนเกมในช่วงนั้นล่าสุด
ใช่ก็พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นตัวจริงได้ถ้าไม่โอเคก็อาจจะมีสิทธิ์ย้ายก็ได้นะ
ครับ อ๋อคือเท่ากับว่า สถานการณ์ของทั้งสามคนมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีม
ถูกต้อง
เรื่องของ เด เค อาร์ เนี่ยโอ้โหยื่นสัญญาให้หลายรอบแล้วยังไม่ต่อสักที
ไม่ ไม่ยอมเซ็นนาที
ครับติดปัญหาก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรทิศทางของทีม
ฟอร์มการเล่นด้วย
อ่ะฟอร์มการเล่นแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อย
คือจะเซ็นยาวอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องให้ชัวร์ว่าเขาจะต้องมั่นใจอะไรบางอย่าง
ใช่ ใช่คือ
ใช่
เขาก็
ต้องประสบความสำเร็จได้นะครับส่วนอีกสองคนแน่นอนหลักๆเลยก็คือเรื่องของโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริง
ครับ
ใช่
ชัดเจนใช่ครับ
นะอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่นักเตะหลายๆคนใช้พิจารณาในการย้ายออก
อืมอืม
อือหือผมว่า คือคือมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสามคนเลย
อืม
อืม
ผมมองว่าข่าวเนี้ย เรามองข้ามไม่ได้
ครับ
ครับ
ผมว่าดูทั้งกระแสที่เขาเล่นแล้วก็ดูทั้งโอกาสที่เราวิเคราะห์กันว่าใครมีโอกาสอยู่ต่อใครมีโอกาสย้าย
อืม
เท่ากับว่าข่าวนี้ถ้าประเมินตามหลักแล้วก็ดูหลายๆบริบทแล้วเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่จะเป็นความจริงที่ยูเวนตุสให้ความสนใจทั้งสามคน
เออคือสนใจอ่ะอาจจะสนใจจริงๆแต่มันจะได้หรือเปล่าอ่ะ
ครับ
ถูก
มันอีกเรื่องนึง
ใช่
สนใจจริงๆแต่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้
เออ คือสามคนเนี้ยอ่ะสมมติว่ายูเว่สนใจอยากได้ทั้งสามคนแต่ถ้าติดต่อเจรจาคุยจริงๆเนี่ยอาจจะได้หนึ่งคนอาจ
เออ
อืม
จะได้สองคนหรืออาจจะไม่ได้เลยก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้หรือว่าข่าวจะเต้าขึ้นมาเองเลยก็ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เออ สื่ออังกฤษยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีก็เป็นแค่กาเซต้าสื่อเดียว
อิตาลีใช่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสื่อเอ่อเป็นข่าวที่เรารับฟังเอาไว้ได้แต่โอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ใช่แล้ว
อืม
คิดว่าในสามคนนี้ถ้าเชื่อมโยงกับยูเว่จริงๆคิดว่าใครมีความเป็นไปได้มากสุด
นะครับ เด เค อาร์ สำหรับผมนะ
เออผู้รักษาประตู
คิดคิดว่าเด เค อาร์ เหมือนกัน
ผมก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
คือคืออย่าง เด เค อาร์ เรามั่นใจว่าเขาไปอ่ะเป็นมือหนึ่งแทนวอยเชคเชสนี่
แล้ว
แน่นอน
แน่นอน
ปีหน้าบุฟฟอนก็น่าจะไม่ไม่ได้
โอ้
จบฤดูกาลนี้
นี่แล้ว
น่าจะ
retire แล้ว
ใช่
น่าจะ retire
ก็น่าจะเป็นไปได้แล้วยิ่งฟรีๆอย่างเงี้ยชอบเลย
เออ
เอเย่นต์ก็คนเดียวกันผมว่า
ชอบ ใช่แล้ว มันตัดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยออกไปเลยไงคือถ้าคุณไม่เสียค่าตัวคุณได้เซ็นฟรีอ่ะโอ้โหผมว่ายูเว่ให้
ฮะ
เด เค อาร์ ได้แน่นอน สามแสนห้าหมื่น
อืม
นี่อย่างต่ำ
ผมก็คิดแบบนั้นนะครับ
อืม
เออ
ส่วนไบยี่เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวยูเวนตุสเขาดูฟอร์มสองนักเตะ backup ก่อน
อืม
รูกานี่กับเดมิราวโอ
เออ
อืม
เคหรือเปล่าถ้าโอเคอาจจะไม่เอาก็ได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วมันไม่โอเคไบยี่จริงๆถ้าไม่เจ็บง่ายนะผมว่าฝีเท้าเขาดีมากเลย
โอเคเลย
อืม
เป็นกองหลังตัว stopper ที่เข้าบอลหนักมากเลย
ใช่ ซึ่งไม่รู้ว่าฟอร์มการเล่นแบบดุดันที่อยู่กับเบเรอัลก่อนมาย้ายมาอยู่กับแมนยูเนี่ย ที่แบบเข้าหนักๆแล้วไม่ค่อยเจ็บเนี่ยหายไปไหนหมด
อืม ครับ
มาอยู่แมนยูคือเจ็บอย่างเดียวเลย
อืม
นะครับ
อืม
ส่วนมาติดก็เป็นข่าวอีกคนนึงใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่ผมยังมองว่ามิดฟิลด์ของของทางด้านยูเว่อะ
ยูเว่
ล้นนะ
เขากำลังระบายอยู่ไม่น่าจะ
อืม
มีเอมเรชานที่มีข่าว
อืม
ใช่ก็โอ้โหมันตอนที่มีอยู่ณเวลานี้มันก็เยอะแล้วอะ
เอ็ม
อืมอืม
ใช่ครับ
จะเอาไปอีกคือตำแหน่งมันทับกันไปหมดแล้ว
ต้องรอดูต้องรอดูว่าปีหน้าจะมีใครย้ายออกอะไรแบบนี้ไหม
ครับ นี่
ใช่
อืม
มีคนบอกว่าเสื้อพี่ขวัญสวย เสื้อยูเว่
อืม
ใส่มาให้เข้ากับสถานการณ์
อืม
เออ
ครับผม
เออ
เท่ๆเลย
นะอีกหนึ่งข่าวนะครับมาจากเอ่อการสัมภาษณ์กับนิตยสาร โฟร์ โฟร์ ทู
อืม
ใช่ครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของ
นะครับ
ดิคแคน ไรซ์ อีกหนึ่งเป้าหมายของแมนยูในหลายตลาดที่ผ่านมา ก็มีข่าวว่า เอ้ย จะเอามาเป็นกองกลางตัวรับ
อืม
ช่วย support ป็อกบา support แม็กโทมิเน่ดีกว่าไหม
ครับ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์กับ โฟร์ ทู อย่างที่พี่ขวัญบอกนะครับนิตยสารชื่อดังก็บอกว่าเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงที่มาอยู่กับแมนยูแหละ
ครับ
มีเป็นไปได้หรือเปล่า
อ่า
ถ้าคุณมาอยู่กับแมนยูเนี่ย คุณจะเล่นไหวไหม
อืมอืม
ดิคแคน ไรซ์ก็ตอบว่าอย่าเข้าใจผมผิดนะ don't take me wrong แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยมีความสามารถมาก
อ
อ่า
พอที่จะเล่นให้กับืทีมระดับ
ม
คือ
แมนยูได้
มั่นใจว่าตอนเนี้ยไปก็เล่นได้เลยแต่มีแต่ไหม
ใช่ แต่ว่าแต่แค่หลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลา ผมคิดว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ดีเท่าไหร่ในการมาอยู่กับแมนยูคือ
ครับ
อืม
ผมยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก ก่อนที่จะก้าวไปสู่สโมสรที่ใหญ่กว่านี้
คือเขาคงยังคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับเวสต์แฮมไปก่อนอีกปีก็ไม่เสียหลาย
อืม
ได้เป็นตัวจริงได้พัฒนา
ได้เอาไปให้สุดอีกสักระดับหนึ่งแล้วค่อยย้ายก็ไม่มีปัญหา
อืม
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
โอ้ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลย
ยี่สิบใช่เด็กอยู่เลย
ยี่สิบเอ็ดประมาณนั้นมั้ง
นะครับ
เขารุ่นเดียวกับเมสันเมาส์เพื่อนซีกัน
อืม
อืม ซึ่งเขาก็บอกเลยนะว่าผมเนี่ย happy กับเวสต์แฮมตอนนี้มากๆ มี connection ที่ดีกับแฟนบอลเวสต์แฮมมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยคือที่ที่เหมาะสมที่สุดในการโฟกัสกับฟุตบอล
โอ้อายุยี่สิบปีเอง
อืม
ใช่เด็กมาก
อยู่อีกสักปีหนึ่งโอ้โหเป็นสบายๆเลย
อืม ไม่ไม่มีปัญหา
ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
แต่ผมว่าถ้าแมนยูจะเอาอ่ะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะ
ครับ
ระหว่างเดแคลนไรซ์หรือว่าชอนลองสตาฟเพราะเป็น
อืม
อืม
กองกลางตัวรับเหมือนกัน
บทบาทเดียวกัน
ใช่
แต่ผมว่าเดคแคลนไรซ์น่าจะเป็นออกแนว tackle
ใช่
คมๆมากกว่ามากกว่าลองสตาฟแต่ลองสตาฟจะแบบว่า
คือตัวปะทะเลยอะตัวหนักเลยนะ
ผ่านบอลอืมอืม
โฮ ผ่านบอล holding มากกว่า
กึ่งกึ่งแบบ กึ่งกึ่งแบบไปทางคาริกมากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นเกมรับไม่ได้เล่นได้ชอนลองซาฟก็เล่นได้
อืม ครับ
โอ้ถ้าเกิดสมมติ
แต่ผมว่าชอนลองซาฟน่าจะยากเลย
ใช่นิวคาสเซิลไม่ปล่อย
คือ ผมว่ายากทั้งคู่เลยล่ะเพราะว่าทั้งสองสโมสรน่ะโกงค่าตัวไว้แพงเลยล่ะ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าจะเอาเนี่ยสมมุตินะ ถ้าเกิดปีหน้ารั้งป็อกบาไว้ได้สมมุตินะครับเป็นป็อกบาแม็กโทมิเน่และกลางรับเป็นเดคลันไรซ์
โอ้
หรือชอนลองสตาฟในเวอร์ชั่นที่ไรซ์กับลองสตาฟเติบโตขึ้นหนึ่งปี
อืม
ผมว่าโอเคเลยนะ
ดีดีดีผมว่าดีเลยก็คือทำหน้าที่คนละบทบาทเลยตัวหนึ่งเป็นตัวสกัด
อืม
อีกตัวหนึ่งเป็น box to box อีกตัวหนึ่งเป็น
แต่ผมแต่ผมเชียร์คนนี้มากกว่า
playmaker
คนเนี้ยเพราะผม
เดคแคลนไรซ์ใช่ไหม
ดูดีกว่านะ
ดูดูดีกว่าแล้วก็ผมว่าได้เขาได้ลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบพัฒนาต่อเนื่องมากกว่าและเห็นผลงานที่ชัดเจนกว่าลองซาฟอ่ะ
ใช่
เด็กเด็กเด็กเก่าเชลซีนะครับเดคลันไรซ์คนนี้
อืม อืม แล้วสื่อสื่อดูจะพูดถึงเยอะกว่าด้วยดูจะ
อืม
อืม
ยกย่องเยอะกว่า
นะ
ใช่ใช่
ก็รอติดตามดูก็ขึ้นชุดใหญ่แล้วแต่ลองซาฟยังนี่ถูกไหม
อืม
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 มันก็ตรงนี้ก็แสดงเห็นถึงว่า ดีแคนไลท์ก็นำหน้าชอนลองซาฟไปหนึ่งเก้าเหมือนกันอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
อืม
นะครับ
นะครับอ่ะอีกหนึ่งข่าวอาการบาดเจ็บของอารอนวานบิซาก้าครับ
ก็เจ้าตัว
ยังไง
<laughs> ได้รับบาดเจ็บในการฝึกซ้อม
ครับ
กับทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บแผ่นหลัง แล้วก็ ทีมแพทย์ในทีมชาติก็บอกว่า อยู่เลย มันอยู่ก็ไม่คุ้มเสี่ยงหรอก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเจ็บอีก
เจ็บอืม
อืมอืม
แล้วเขาก็มี backup อยู่แล้วเป็นเทรนต์อาร์โน แล้วก็ทางด้านของเคียร์ทริปเปีย
คือไม่ได้เจ็บหนักมากแต่ว่าไม่อยากให้แบกอาการไว้อืม
ใช่ ก็เลยส่งกลับมาอยู่กับที่สโมสรให้เพื่อการเพื่อทำการรักษาต่อไป ซึ่งตอนนี้มีอัปเดตล่าสุดบอกว่า
ว่า
น่าจะไม่เจ็บหนักมาก และ
อ่า
อาจจะกลับมาเล่นในเกมพบกับเลสเตอร์ได้หลังเบรกทีม
อื
อืม
ชาติ
ม
อันนี้ถือว่าอุ่นใจสบายใจได้
ใช่ถ้าถ้ารักษาอย่างถูกวิธีนะ คือถ้าดูแลแบบว่าไม่ให้มีอาการเจ็บบาดเจ็บเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะหายทัน
ประคบประหงมนะนอนในน้ำแข็งสักสี่ชั่วโมง
เฮ้
เออ
<laughs> แข็งตายพอดีนะ
ย
เออ
ครับ
เออนะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะ
เออเออ
ดีดีอันนี้เป็น
ครับเป็นเป็นสัญญาณดี
แล้วคนรายงานคือแมตต์ลอด้วยเทเล
โอ
อ่
กราฟ น่าจะเชื่อใจได้อยู่
้
แล้วเขารอไหมแมทรอเนี่ย
า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอฟเฟกต์หนึ่งอันหนึ่งเขาอยากไหม
รอฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมถามไม่เฉยไง
รอไงก็แมตต์รอเออ
เออ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าอันนี้ถือว่าเจ็บไม่หนักไปลุ้นอีกคนหนึ่งคือปอป็อกบาสำหรับแมนยู
ข่าวดี
เจ็บข้อเท้า
ว่า
ตอนนี้ยังไม่มีเปิดเผยด้วย
ว่าเอ๊ะ ยังยัง
อืมอย่าง
ก็รอลุ้นเอา
ครับครับผม
ผมว่าก็ก็ก็กระทบเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีบ็อกบา
แล้วแมนยูเพิ่งจะปล่อยถ้าเป็นแบ็คขวานะแมนยูเพิ่งปล่อยดาเมียนไป
อ๋อ
ใครจะแทนดาโลก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
ดาโล
อาจารย์ยัง
จันโอ้จันยังต้องลงแบ็กซ้ายไง
แทนชอ
อ๋อชอก็เจ็บอยู่
อืม
สมอลลิงก็ไม่อยู่
ไอ้ทิโมธีโฟซูเมนซ่ายังอยู่ไหม
เจ็บครับ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> ฟิลโจนแล้วแหละ ยืนขวาไป
เออเล่น
เออเออ
ยืนขวาได้
หรือไม่ก็เล่นหลังสามอ่ะ
ใช่
โอ้โหปัญหาเลย
เสียวอยู่นะครับ
นะ
อ่ะตามนั้นนะครับนี่ข่าวของแมนยูเอามาฝากแบบจัดหนักจัดเต็มเลย
ครับ เฮ้ยลืม ไอ้นี่ตัวเซเบ้เคยยืนแบ็คขวามา
อ่า
อ่
ก่อน
อักเซลตนเซเบ้นะ
า เคยเล่นได้เล่น
แบ็คขวาใช่
ปีที่
ได้
ใช่
แล้วปล่อยยืมตัวไปฟอร์มดี
ใช่
นะครับ
นะครับ